ไปไหนอะ ไปไหนแล้วล่ะตามไม่ทันแล้วคันนี้ปะ คันนี้ปะ ไม่ใช่นะครับคันนี้ไม่ใช่
เจ้าของสวนนะครับที่ดินขับมอเตอร์ไซค์นำหน้าไปแล้ว
ไม่ใช่เจ้าของสวนนะครับตอนนี้เรากำลังพาพี่น้องไปกันที่อำเภอบ่อไร่ครับปลายทางของเรานะฮะตอนนี้ขึ้นสันเขื่อนคีรีธารไปแล้วนะฮะจุดหมายปลายทางนั้นคือนะครับลำธารน้ำตกนะฮะแล้วก็เป็นบ้านสวนทุเรียนไปเดี๋ยวไปดูกัน โอ้โหบรรยากาศ <laughs> โรแมนติกมากนะครับ สวนผลไม้ติดธารน้ำนะครับ บรรยากาศ คล้ายกับโรงแรมรีสอร์ทนะฮะเหมือนทางภูเก็ตนะครับเนี่ย วันนี้ผมมากับสายฝนนะฮะ แล้วก็ความร่มเย็นพาพี่น้องมาดูบ้านสวนติดธารน้ำนะฮะ เป็นลำธารน้ำ ธรรมชาตินะครับที่ไหล มาจากนะครับ แหล่งน้ำจากด้านบนนะครับ ถัดไปนี่ก็จะเป็นในเรื่องของ เขื่อนคีรีธารนะครับ เป็นเขื่อนเก็บน้ำขนาดใหญ่นะฮะ โอ้โห นี่นะฮะ ทุเรียน พอขวามือของเรานะฮะเนี่ยที่นะครับพี่น้องเห็นเนี่ยจะเป็นในเรื่องของมังคุดนะฮะ สวนมังคุดจะอยู่ฝั่งขวามือนะฮะ มังคุดนี่ประมาณกี่ต้นนะครับพี่ครับ
230ค่ะ
230 ต้นนะฮะ เนี่ย อันนี้เป็นต้นทุเรียนอายุประมาณสัก2 ปีนะครับเนี่ยก็จะมีพี่ก็จะแซมไว้ด้วยอะไรไว้ด้วยนะฮะส่วนต้นทางด้านหน้าของเราที่เห็นเนี่ยที่ให้ผลผลิตแล้วเนี่ยนี่ก็4 ปี 5 ปีอะไรแบบนี้ครับเนี่ย มีผลผลิตแล้วอะไรแล้วนะครับเนี่ย
5 ปี
ครับ
ก็มีตายก็แซมบ้างอะไรบ้าง
ครับ
ใช่ค่ะนี่คือหมอนทองทั้งหมด
เป็นสายพันธุ์หมอนทองนะฮะ นี่บริเวณนี้นะครับเป็น โรงสูบน้ำนะฮะเป็นเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ที่สูบน้ำจืดมาจากนะครับลำธารเนี่ยก็เพื่อที่จะไปนะครับ หล่อเลี้ยงนะครับ พี่มังคุดนะฮะ มังคุดที่พี่น้องเห็นนี่นะครับอายุประมาณสัก20กว่าปีขึ้นเนี่ย นะครับ ให้ผลผลิตหมดแล้วเนี่ยก็จำนวน230ต้นนะฮะ ซึ่งตอนที่ผมกำลังถ่ายอยู่นี้นะครับ ก็ มีน้ำฝนนะครับโปรยปลายฝนตกนะฮะเนี่ยที่เห็น ชื้นๆแฉะๆเนี่ย นะครับฝนตกใหม่ๆเลยนะฮะ มังคุดให้ผลผลิตแล้วนะครับเนี่ย ก็รอที่จะเก็บเกี่ยวนะครับ ปีนี้ราคาดีด้วยนะครับ เก็บวันหนึ่งเนี่ยพี่เจ้าของบอกว่าไม่หมดนะฮะต้องใช้ระยะเวลาเก็บเนี่ยอย่างน้อยต้องมีเนาะ นะครับ นั่นแหละฮะ 3-4 วันนั่นแหละครับเนี่ย
ที่ตรงที่ใหญ่กัน เจ้าของก็
บริเวณส่วนนี้นะฮะจะเป็นในเรื่องของบ้านพักคนงานด้วยแล้วก็นะฮะสามารถที่จะเก็บปุ๋ยยาได้อะไรได้นะครับเนี่ย
ข้ามไป
แนวเขตก็จะสิ้นสุดแค่บริเวณนี้นะฮะเนี่ยหลุดต้นทุเรียนมาก็จะเป็นนะฮะกฐินนรงค์เนี่ยต้นสูงๆเนี่ยแนวเขตเนี่ย สุดแล้วนะครับเนี่ย
สำหรับในเรื่องของราคาขายนะครับวันนี้ที่ดิน32ไร่ ตำบลหนองบอนอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด เปิดทำการขายกันอยู่ที่ ไร่ละ 562,500 บาท 562,500 บาท
เอกสารสิทธิ์นี่เป็นนะครับสปก.นะครับเป็นหนังสือรับรอง นะครับใช้ประโยชน์ที่ดินนะครับ ทำเลดีๆแบบนี้บ้านสวนติดลำธารน้ำนะฮะใกล้ธรรมชาตินะครับ เป็นทำเลที่ว่าโฉนดนี้ก็ให้ไม่ได้นะครับ ถ้าพี่น้องสนใจนะครับ ก็สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมกับผมได้ที่ 0991463979 คุณต้อเล่นที่ดินหรือพี่น้องจะติดตามผมผ่านช่องทางของแพลตฟอร์ม YouTube เล่นที่ดิน Channel เป็นแฟนเพจ Facebook กันที่ได้ที่เล่นที่ดินเพจ สำหรับวันนี้ คลิปนี้ เทปนี้ คงต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ คลิปหน้า เทปหน้า เราจะกลับมาพบกันใหม่ มีความสุขทุกคน โชคดีมีเงินใช้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ